สวัสดีค่ะ แกะกล่องสินค้าตัวใหม่ล่าสุดค่ะ vivo Y ศูนย์ สาม นะคะ ตัวนี้ดีไซน์สวยจ้า เป็นตัวใหม่ราคาเบาๆนะคะ vivo Y ศูนย์ สาม จ้า ตัวนี้น่าใช้นะคะลูกค้าเพราะว่าเป็นดีไซน์ใหม่สไตล์แก้วคริสตัลค่ะ มีให้เลือกด้วยกัน สอง สีคือสีเขียวและสีดำ วันนี้เราแกะสีดำนะจ๊ะ มาดูว่าเงาขนาดไหนนะคะ ระบบการทำงานเนี่ยเป็นแรมขยายนะคะ ก็คือแรมพัทสี่บวกสี่จ้า ส่วนความจุมีให้เลือก สอง ขนาดคือ หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลย แบตเตอรี่จัดให้ ห้าพัน จ้า ตัวนี้รองรับการชาร์จไฟไวนะคะ ใช้ก้นชาร์จ Type C จ้ะ หน้าจอเนี่ยจะได้ หกจุดห้าหก นิ้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็ความเร็วจอคือ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ คมชัดนี่สู้แสงแดดเมืองไทยได้เลยนะจ๊ะ กล้องก็จะได้ สิบสาม ล้านค่ะลูกค้า ตัวนี้มีเลนส์วงเลนส์วายให้ลูกค้าพร้อมนะจ๊ะ มีโหมดถ่ายรูปกลางคืนด้วย แล้วก็อุ่นใจนะคะ ตัวนี้ก็คือมีมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสี่ กันน้ำกันฝุ่นกันละอองด้วยนะจ๊ะ สนใจแวะมา inshop พิจิตรเลยค่ะ สินค้าพร้อมจำหน่ายค่ะ